วันนี้ก็จะพามากินบุฟเฟ่ติ่มซำกับร้านอาหารจีนชื่อดังที่เขามีสาขาอยู่หลายประเทศเลยนะครับผิวด้านบนกรอบ crispy ตรงนี้มีความนุ่มเด้ง ฉ่ำเบาๆแล้วแล้วแกดูสาหร่ายห่อกุ้งแบบอือหือกุ้งแบบเห็นเห็น สวัสดีครับ คุณอยู่กับ channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับและนี่คือคลิปรีวิวที่ละเอียดยิบเหมือนคนดูได้มากินเองเลยครับวันนี้เรามาเป็นคลิปที่ไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์นะครับจ่ายเงินทานเองเราเพิ่ง search หาร้านเมื่อสักครู่เลยนะครับพกกล้องออกจากบ้าน แล้วก็ค่อยทำการบ้านเอาว่าจะไปกินร้านไหนนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านหยำฉา Steam King นะฮะซึ่งร้านหยำฉาเนี่ยเขาเป็นร้านสไตล์อาหารจีนที่มีสาขาอยู่หลายประเทศมากๆเลยทั่วโลกนะครับเราเคยไปเที่ยวต่างประเทศเราก็เคยเจอร้านหยำฉาด้วยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเรา search ที่ไทยเนี่ยเดี๋ยวจะแปะเพจไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับถ้า search ยำฉาปกติอาจจะเป็นสาขาที่ประเทศอื่นก็ได้นะครับแต่วันนี้เรามากินเป็นบุฟเฟ่ติ่มซำเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขามีทั้งบุฟเฟ่ทั้ง à la carte ด้วยกันนะครับบุฟเฟ่ที่นี่จะมีเวลาในการกินทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบนาทีด้วยกันนะครับจะมีตั้งแต่หกเก้าเก้าแล้วก็แปดเก้าเก้าวันนี้เรามากินในราคาแปดเก้าเก้าเดี๋ยวเราให้ดูเมนูนะครับเมนูบุฟเฟ่จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้วันนี้เรามากันที่สาขาโลตัสนอร์ทราชพฤกษ์นะฮะในราคาแปดเก้าเก้านะครับก็จะเป็นรูปน้องลิงแบบนี้นะฮะแล้วก็ถ้าหกเก้าเก้าจะเป็นรูปน้องซาลาเปาก็ดูว่าเมนูไหนเนี่ยเป็นรูปน้องลิงกับน้องซาลาเปาอยู่ที่อันไหนนั่นเองนะฮะนี่อันนี้ก็คือสามารถสั่งอันนี้ได้นะครับแล้วก็เป็น drink เป็นเครื่องดื่มก็จะเป็น refill นะฮะมีชามิลลิชาเก๊กฮวยแล้วก็จะเป็นชาจืดซึ่งเขาจะแยกไซรัปมาถ้าสมมติเราอยากกินหวานก็ก็ขอไซรัปเขาแยกต่างหากนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดต่างๆนะฮะตรงนี้ก็คือมีตั้งแต่ในราคาหกเก้าเก้าเลยนะฮะของนึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นซาลาเปาต่างๆขนมจีบกุ้งขนมจีบหมูฮะเก๋ากุ้งฮะเก๋าปลาหมึกนะครับกุ้งนึ่งกระเทียมโทนสาหร่ายห่อกุ้งขาไก่นึ่งเต้าซี่ซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่นะครับเสี่ยวหลงเปาเซี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็จะมีเป็นขนมผักกาดผัดซอส เอ็กซ์ โอ นะครับเป็นขนมผักกาดธรรมดาแต่ถ้าเพิ่มซีฟู้ดก็คือเพิ่มหนึ่งร้อยบาทเข้าไปนะครับในหน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าน้องลิงแล้วก็คือแปดเก้าเก้านะครับก็คือพูดง่ายๆแปดเก้าเก้าจะเพิ่มของทอดในหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นขนมผักกาดเจียนฟองเต้าหู้ไส้กุ้งทอดนะครับหรือก๋วยเตี๋ยวหลอดหยำฉานี่เราสั่งนี้มาด้วยเพราะว่าเห็นมีทรัฟเฟิลอยู่นี้เลยก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบนะครับก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงนะครับเมนูก็คือจะประมาณนี้การสั่งอาหารเขาจะให้ คิว อาร์ code นะครับพร้อมกับแจ้งเวลาเริ่มและเวลาจบมาเรียบร้อยแล้วนะเมื่อเรากดสแกน คิว อาร์ เข้าไปจะมาที่หน้านี้นะครับแล้วก็สามารถกดเข้ามาได้เลยกดเข้ามาที่บุฟเฟ่ตรงนี้อ่าเราก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับก็จะมาที่หน้าสั่งอาหารเพิ่มตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถกดเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อกี้พนักงานมาแจ้งว่าวันนี้ซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่หมดนะครับอืมจริงๆอ่ะตรงนี้อาจจะแอบคอมเมนต์หน่อยว่าถ้าสมมติว่ามีอันไหนหมดเนี่ยอาจจะถ้าแจ้งก่อนที่จะเข้าร้านน่าจะดีนะครับแต่ว่านี้ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมาสั่งสินค้าอื่นเออตรงนี้ไม่ได้ขึ้นว่าหมดด้วยนะครับตัวซี่โครงหมูแล้วก็มีซุปต่างๆนะฮะก็คือสามารถกดสั่งตรงนี้ได้เลยมาเดี๋ยวจะมาเริ่มกันอันนี้ก็จะเป็น เก๊กฮวยกลิ่นหอมขึ้นมาปานกลางหอมเก๊กฮวยเป็นชาจืดบรรยากาศการจัดโต๊ะนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีตะเกียบแบบนี้แล้วก็มีช้อนมีถ้วยนะครับมีกระดาษทิชชู่ให้ตรงนี้อันนี้เมนูแรกมาเสิร์ฟแล้วนะครับพร้อมกับน้ำจิ้มต่างๆตรงนี้เลยก็จะเป็นหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เป็ดนะฮะอย่างละสองชิ้นด้วยกันนะฮะ ตัวถั่วมีความสวบด้านนอกนุ่มมาเป็ดก่อน นุ่มมีรสชาติเค็มนำขึ้นมามีความมันๆอุ้ยแต่หอมรสชาติของเป็ดจะเป็นเค็มนำเดี๋ยวชิมซอสแต่อย่างโอ้อันนี้จะเป็นหนืดนิดนึง อันนี้มีความหวาน คล้ายๆ feel น้ำหมูแดงประมาณนั้น อันนี้มัสตาร์ดเป็นมัสตาร์ดที่มีความถั่วขึ้นมา หวานหวานซีอิ๊วหวานที่จิ้มเป็ด จิ๊กโฉ่วถัดมาเป็นหมูแดงว้าวชิ้นใหญ่ๆเลยแบบนี้เลย อุณหภูมิยังไม่ร้อนแต่หมูแดงนุ่มเป็นหมูแดงที่ไม่ได้หวานนำเป็นหมูแดงที่หมักแบบด้านนอกมีความเค็มมันอ่อนแต่เค็มไม่เท่าเป็ดนะตัวเนี้ยเนื้อของหมูแดงอ่ะมีความลีนแต่นุ่มดังนั้นหมูแดงเขาทำดีนุ่มจากเนื้อหมูกรอบใช้วัตถุดิบดีเพราะว่าดูดิชั้นของไขมันไม่ได้เยอะมากแต่เป็นชั้นของเนื้อที่ค่อนข้างเยอะเลย ผิวด้านบนกรอบ crispy ตรงนี้มีความนุ่มเด้งเดี๋ยวลองมาชิมแบบจิ้มมั่งนะฮะอันเนี้ยเป็ดเพราะด้วยเป็ดเนี่ย base ของเขาคือมีความเค็มอ่อนๆดังนั้นเนี่ยจิ้มกับซีอิ๊วหวานน่าจะกำลังดี อืมใช่เห็นไหมตัวซีอิ๊วทำให้มันมีความพอดีเข้ามาหมูแดงนี่ใหญ่จริง อันนี้ก็คือหนึ่งที่นะครับหนึ่งคนเนี่ยก็จะมาเป็นแบบนี้นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากสั่งบาร์บีคิวซึ่งอันเนี้ยเซตเนี้ยเขาเรียกว่าบาร์บีคิวบาร์บีคิวไม่อั้นเนี่ยเพิ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท แต่ของเราคือเท่านี้ก็พอนะเดี๋ยวเมนูอื่นมาอีกก็อิ่มแล้วอืม ร้านเนี้ยรับคนเดียวด้วยวันนี้เรามากินคนเดียวถ้าเรามากินบุฟเฟ่ต์สั่งบุฟเฟ่ต์แล้วกินไม่หมดเขาจะคิดติ่มซำชิ้นละห้าสิบบาทจิ้มอะไรดีหมูกรอบ มัสตาร์ดแล้ว เอามาทั้งคู่เลย สองอย่างไปเลย อืม จิ้มทั้งคู่แล้วหอมกลิ่นหอมขึ้นมาชัดมากเอานี้หน่อยเหรอขิงดอง ไม่ใช่ขิงดองเออขิงดอง ขิงอะ โอ้เปรี้ยวนำเป็นขิงที่เปรี้ยวนำกลิ่นขึ้นมากระแทกปากเลยติ่มซำมาเสิร์ฟแล้วนี่นะครับนี่คือไซส์ที่เขาเสิร์ฟจริงจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยน่ากลัวเพราะรู้สึกว่าถ้ามาตามเนี้ยน่าจะกินได้น้อยแต่ว่าไซส์ของเขาเนี่ยจัดเป็น portion ที่สามารถกินได้คนเดียวแบบน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยกินได้หลากหลายด้วยฟองเต้าหู้ไส้กุ้งทอดนี่มาแบบนี้นะครับมีความแวววาวเล็กน้อยนะฮะมากับอันนี้เป็นน้ำจิ้ม บ๊วย โอ้เด้งมากแน่นมากแล้วทำฟองเต้าหู้ด้านนอกได้บางแบบบางมากคือพอบางเนี่ยมันทำให้เป็นความกรอบแบบ crispy สุดๆเลย อืมแน่นแน่นมากเป็นเค็มอ่อนๆแต่เค็มด้านๆคือความแน่นเนี่ยเห็นเห็นเป็นตัวกุ้งเลยก็มีนะ คุณภาพอันนึงที่ต้องกินเร็วเวลามาเสิร์ฟแต่ว่าไม่กล้ากินเร็วไปเพราะว่า เดี๋ยวพองปากพองเนี่ยลิ้นพองเนี่ยสามวันเลยนะอันนี้ฮะเก๋าไส้ปลาหมึกเอาจริงเราว่าวิธีคำนวณในการสั่งนะคือดูง่ายๆเลยว่าเนี่ยในรูปเนี่ยมีสี่ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยหนึ่งที่เนี่ยคือสองเออทำให้การมากินคนเดียวเนี่ยสามารถกินเมนูได้หลากหลายอยู่คือปกติเราจะเจอแต่ฮะเก๋ากุ้งใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยคือฮะเก๋าปลาหมึกทุกคนเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อนเลยแล้วว่าแกนี่คือติ่มซำที่คุณภาพคือแป้งฮะเก๋าใสเห็นปะแล้วบาง อืมเราจะมาเป็นบุฟเฟ่ต์ติ่มซำเหมือนกันไม่ได้แต่นี่คือติ่มซำดีเหมือนไปร้านอาหารจีนแพงๆเลยคือตัวไส้ของฮะเก๋าเนี่ยมันจะมีไม่ได้ก่อตัวกันแน่นเป็นชิ้นเดียวมันจะมีหลายๆส่วนอยู่แล้วในนั้นเนี่ยมันมีปลาหมึกให้สบๆนิดนึงไม่ได้เหนียวมากแต่มีความหนึบหน่อยพอเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมีความหอมแล้วตัวแป้งอะบางกำลังดีมากแล้วอุณหภูมิคือกำลังดีไม่ร้อนปากพองคืออุณหภูมิดีเออทุกคนนะครับคนดูที่ดูอยู่เนี่ยเราเป็นสายกินติ่มซำกับจิ้มอะไรเลยเหรอลองพิมพ์คอมเมนต์หน่อยสิเราอ่ะเป็นสายจิ๊กโฉแล้วจิ๊กโฉเท่านั้น อืม มันมีความฉ่ำเบาๆด้วย feel ฉ่ำเบาๆคล้ายๆเสี่ยวหลงเปาเบาๆคือแป้งดีมากอ่ะน้อยครั้งมากที่จะเห็นติ่มซำที่แป้งขนาดนี้และเมื่อกี้ถ้าสังเกตย้อนภาพกลับไปลองกอกลับไปดูก็ได้ว่าแป้งบางมากแต่คีบไม่ขาดคือแป้งไม่ขาดคือปกติบางทีแป้งหนากว่านี้เวลาคีบเนี่ยแป้งจะยังติดอยู่ที่กระดาษแล้วทำให้เนื้อของฮะเก๋าเนี่ยมันออกมาน้ำซุปออกมาแต่แป้งบางแต่มันไม่ขาดเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะเมนูประจำตัวในสายติ่มซำของเรานี่ครับสาหร่ายห่อกุ้งแล้วแกดูสาหร่ายห่อกุ้งแบบอือหือกุ้งแบบเห็นเห็นด้านบน top ด้วยไข่กุ้งอู้ ดูดีมาก อืม กุ้งเป็นชิ้นเป็นตัวหอมมากหอมกุ้งเคี้ยวเข้าไปกุ้งเด้งกัดทีเดียวขาดสู้ฟันเลยแกท่าเนี่ย à la carte เนี่ยเข่งหนึ่งแพงนะ specialty ติ่มซำเลยแหละอันนี้สาหร่ายห่อกุ้งเซี่ยงไฮ้ก็คือ top ด้วยหอยเชลล์มาแล้วก็ด้านบนเป็นเหมือนกับสาหร่ายห่อกุ้งหอยเชลล์เซี่ยงไฮ้มีมีมันเหมือนซอส เอ็ก โอ ของเขามาด้วยนิดนึงข้างบนอุ้ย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 เพื่อความปลอดภัยแทงตะเกียบลงไปครับ อันนี้มันจะมีความมันนิดนึงเห็นไหมมันจะมีน้ำมันนิดนึง อืมหอมหอมหอมซอสหอมหอมซอส เอ็ก โอ ขึ้นมา feel แบบ feel คล้ายๆน้ำพริกแบบนั้นคือมันเป็นกลิ่น spicy ขึ้นมานิดนึงนะมันมันนิดนึงเคลือบนิดนึงนี่คิดว่านี่คือเมนู signature แน่ๆก๋วยเตี๋ยวหลอดยำฉาด้านบนนี่เขา top ด้วยทรัฟเฟิลคืออาจจะบางกว่าในรูปนิดนึงแต่ทรัฟเฟิลก็เป็นแผ่นอยู่ให้อันนี้มาราดเอง ว้าวด้านในเป็นเหมือนกับเนี่ยเป็นห่อไส้กุ้งทอดแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดก็จะหนากว่าติ่มซำนิดนึง โหกลิ่นทรัฟเฟิลชัดมากหอมมากเออขึ้นมาเตะจมูกเลยแล้วรสชาติของเขาไม่หนักไปตัวแป้งด้านนอกเนี่ยนุ่มหนึบเบาๆเท่านั้นแล้วก็ตัวเนี่ยมันมีความ crispy อยู่มีความกรอบอยู่หุย ตัวซอสมีความหวานอ่อนๆรสชาติไม่หนักเกินเขาให้มาเทเองเพราะต้องการรักษาความกรอบของอันนี้ไว้หืมมาพิสูจน์เองมาพิสูจน์เอง คือต้องบอกเลยทำไมร้านนี้เราถึงต้องออก react เยอะเป็นปกติเป็น auto มันอัตโนมัติเองตอนแรกเรารู้สึกว่าติ่มซำก็คือติ่มซำไม่ใช่มันจะมาเป็นติ่มซำเหมือนกันไม่ได้พอมันเกินความคาดหวังมันเลยทำให้เราตื่นเต้น ถัดมานี้มาแล้วนะครับฮะเก๋าดูดิเขาเห็นให้ดูอีกครั้งนะครับมีความฉ่ำอ่านี้แป้งอาจจะขาดนิดหน่อยนะฮะไม่ไม่เหมือนกับอันที่เป็นฮะเก๋าปลาหมึกเมื่อกี้แต่แป้งก็ยังมีความบางอยู่นะฮะบางอุ๊ยแล้วดูดิไส้ของเขาไม่แข็งเกินไปเห็นปะมันมีความย้วยตามตะเกียบได้ด้วย โอ้ เอาแล้วเหลือเพราะการห่อและการกรีดทิศทางเลยไม่เหมือนกัน อันนี้อาจจะดูหนากว่านิดนึง โอ้แต่กุ้งเป็นตัวทั้งตัวกรอบมากดูในปากตอนนี้คือกุ้งที่ยังไม่ถูกบดคือทั้งตัวทั้งชิ้นขาไก่นึ่งเต้าซี่เต้าซี่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า sweet sauce อืมมีกลิ่น spicy ขึ้นมาแล้วมีความหวานเข้ามานิดหน่อยอันนี้เวลากินก็คือเข้าปากไปเลยแล้วก็ใช้ความสามารถในปากในการเลาะนะเลาะหนังออกจากกระดูกแต่นุ่ม เปื่อยตัวซอสมีความสากลิ้นเล็กน้อยอันนี้คือกุ้ยช่ายกุ้งเจียนในรูปมีสามนะครับหนึ่งที่มาจริงสองกุ้ยช่ายกุ้งเจียนคืออะไรอู้ซอสเขาหนืดๆแบบนี้ อืมทำคำ เฮ้ยด้านนอกแป้งกรอบดีมากเลย crispy บางบางกรอบมันคือ feel ขนมกุ้ยช่ายทอดตัวซอสมีความหนืดแล้วก็มีความหวาน ตัวซอสเป็นซอสหวาน ไม่ใช่กุ้ยช่ายอย่างเดียวมีมวลสารอะไรบางอย่างอยู่ข้างในด้วยแต่หอมกุ้ยช่ายขึ้นมาชัดมากไอ้มวลสารข้างในเนี่ยมันจะเป็นความ creamy กุ้งเหรอตามชื่อเหรอ มันไม่ได้เป็นสัมผัสที่เห็นไหมตรงขาวๆเอออันเนี้ยมวลสารนะแต่มันไม่ได้เป็น feel แบบกุ้งเด้งๆเหมือนไส้ติ่มซำเหมือนอื่น หอมกุ้ยช่ายมาก feel กินกุ้ยช่ายทอดซึ่งมันก็คือกุ้ยช่ายทอดแต่มีผสม something เข้าไปด้วยนะฮะซุปเราสั่งเป็นซุปกระเพาะปลาความหนืด อืมเว้ย คล่องคออุณหภูมิอาหารแต่ละอย่างที่เขาเสิร์ฟคือเป็นอุณหภูมิที่กำลังดี เป็นอุณหภูมิอุ่นๆหนืดๆในปากตัวกระเพาะปลาเนี่ยมีความสวบ ลงไปเลย อันนี้จีบกุ้งจีบหมูแกพอพอชัดมันเลยมันกินได้หลากหลายอะคือดีอันนี้คือเกี๊ยวกุ้งปวยเล้งนึ่งโอ้มันคือเกี๊ยวเกี๊ยวแกเกี๊ยวเกี๊ยวที่แป้งแบบเยี่ยงฮะเก๋านี่คือเกี๊ยว แป้งเขามีความใส ดูดิ หอม อืมข้างในเป็นกุ้งที่กรอบแต่ไม่ได้แน่นแบบตัวไส้อันอื่นนะน่าจะเป็นกุ้งบดที่มาไม่ได้บดกุ้งไม่ใช่บดแต่เป็นกุ้งสับ อืมน่าจะมาผสมกับปวยเล้งตามชื่อเนาะ เคี้ยวไปเรื่อยมันหวานแป้ง feel กินฮะเก๋าจีบกุ้งเอาจริงนะตอนเด็กๆเราชอบติ่มซำมากจริงๆทุกวันนี้ก็คงยังชอบแหละ จีบกุ้งก็ง่ายๆเลยจิ้มมันอีกไป โอ้เรื่องของไส้แน่นมากใช่ทุกคนมันคือไส้ติ่มซำที่เป็นไส้กุ้งมันคือกุ้งสับสับแบบกะไม่ให้มันละเอียดเพื่อให้มันมีความเด้งอยู่ในไส้เดี๋ยวแป้งอ่ะบางบางมากเลยคำโฆษณาของที่นี่เขาใช้คำว่าติ่มซำ handmade เลยนะ นี่ไส้หมูไส้หมูดูลูกใหญ่ๆแล้วก็แน่น เป็น feel หมูสับแน่นๆและเป็นหมูที่แทบจะไม่มีมันคือสัมผัสเข้าไปเนี่ยเนื้อเนื้อหมูวัตถุดิบดีเมนูถัดไปมาแล้ววันนี้เรามาเป็นวันธรรมดาตอนกลางวันในร้านเนี่ยมีอยู่ประมาณสามโต๊ะเมนูเนี่ยเขาไม่ได้ทำนานมากนะครับก็คือสั่งไปแล้วได้มานี่คือเวลาที่เหมาะสมก็คือมาเรื่อยๆเลยเสี่ยวหลงเปาเสี่ยวหลงเปาจะติดกับไอ้นี่นิดนึงอ่ะปกติเราต้องคีบแล้ววางในช้อนแต่ว่าน้ำซุปเขาออกมาแล้วอ่ะ น้ำซุปออกมาแล้วอ่ะจริงๆต้องคีบวางในช้อนแล้วก็ชิมซุปก่อนดังนั้นเราก็จะ ทำไงให้ได้ชิมซุปก่อน เสี่ยวหลงเปาแบบทุลักทุเล วิหวานมากเลย หวานแล้วมีกลิ่นขิงแป้งนุ่มไส้เป็นเหมือนหมูที่กระจายกระจายออกจากกันส่วนตัวเราจะชอบติ่มซำมากกว่าเสี่ยวหลงเปาเขาให้มาด้วยหน้าจิ้ม อันนี้เป็นเนื้อปลาห่อกุ้งเก๋นะเป็นติ่มซำที่ข้างนอกไม่ใช่แป้งแต่คือปลาแล้วเขามาห่อกุ้งแบบนี้อู้ทอดมาเหรอหรือไม่ใช่ดินึ่งมาคือมันไม่เละอ่ะ อืมเขาทำให้เนื้อปลาอยู่ทรงได้ไงอ่ะคือมันไม่ได้แข็งด้วยอ่ะมันยังเป็นเนื้อปลาที่กัดออกไปแล้วเข้าไปแล้วก็นุ่ม ตัวซอสหวานเค็มเบาๆกุ้งยังคงไม่มีความบรรยายอื่นนะมันกรอบ กรอบมากปลาเนี่ยพอกัดเข้าไปเนี่ยขาดกระจายออกจากกันไม่ได้เป็นขาดออกเป็นเส้นเลยขาดออกเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเล็กๆไปหมดเลยอันนี้คือกุ้งนึ่งกระเทียมโทนเราต้องกินกระเทียมด้วยไหมอะเอาแค่กลิ่นแล้วกันเนาะโอ้โหนี่มันคือยังไงส่วนไหนยังไงคือกุ้งสองตัวเหรอยังไงใช่แหละหรือเป็นไส้เป็นกุ้งหนึ่งตัวกับกุ้งสับ สะใจกุ้งทั้งคำซีฟู้ดเผ็ดนำขึ้นมาหวานเปรี้ยวเค็มขึ้นมาใกล้เคียงกันขนมผักกาดผัดซอส เอ็กซ์ โอ อืมจะเน้นเป็นความหอมแล้วก็กลิ่นกลิ่นกลิ่นกระทะกลิ่นกลิ่นผัดขึ้นมาดี เป็นความผัดที่หอมตัวแป้งของเขาอะด้านนอกมีความ crispy เบาๆแล้วด้านในนี่คือนุ่ม รสชาติมันจะเป็นความเป็นความ hot อะเป็นความร้อนขึ้นมาเบาๆเขาก็ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกมาด้วยนะมีไข่ รสชาติไม่ได้หนักมากแต่เป็นความเค็มอ่อนๆกับความ hot ขึ้นมา ตัวเด่นคือกลิ่นกระทะ คำว่ากลิ่นกระทะเข้าใจใช่ปะมันไม่ใช่กลิ่นกระทะล้างไม่หมดอะไรอย่างงี้นะมันคือกลิ่นการผัดของกระทะที่ใช้ไฟแรงมากพอจนมันหอม ตัวขนมผักกาดด้านล่างๆจะมีความเค็ม ตัดภาพไปที่ของหวานบ้างนะครับ ตอนนี้อิ่มแล้วนะ ขนมผักกาดผัดซอส เอ็กซ์ โอ เนี่ยสั่งให้คนดูดูรสชาติ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามากินแล้วอยากกินติ่มซำผมไม่จำเป็นต้องสั่งเพราะว่าจานใหญ่ ของหวานเขาจะมีไอติมมะม่วง แล้วเขาเขียนว่าไอติมมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไอติมวานิลาช็อกโกแลตสองอันนั้นไม่ได้สั่งมาชิมนะครับ แล้วก็มีบัวลอยก็จะมีบัวลอยน้ำขิงกับบัวลอยนมสดเราบัวลอยนมสดมานะครับอ่ะนี่คือไอติมมะม่วงน้ำดอกไม้ สีของเขาดูเข้มข้นมากเลยนะ สีเข้มข้นมากเลย feel กินเอามะม่วงสุกเข้าใจแล้วมะม่วงน้ำดอกไม้เพราะว่ามันไม่แทบไม่ตัดเปรี้ยวเลยปกติมะม่วงจะมีตัดเปรี้ยวอันนี้มีแค่กลิ่นของมะม่วงแล้วก็แบบแทบไม่ตัดเปรี้ยวความหวานเออหวานเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้จริงๆกูเป็นคนไม่ค่อยกินมะม่วงนะแต่พอรสชาติมันเลยนึกออกแล้วก็เหมือนเอามะม่วงสุกอะไปแช่เย็นจัดๆแล้วก็ช่องฟรีซเสร็จแล้วก็ขูดแต่เนื้อเขาไม่ได้เชอร์เบตขนาดนั้นมะม่วงแบบมะม่วงบัวลอยนมสดไม่ใช่บัวลอยเย็นด้วยเป็นบัวลอยร้อนเป็นบัวลอยอุ่นๆนมสดแบบนมสดจริงนมสดจริงๆเลยอ่ะคือจืดเลยจะบี้บัวลอยยังไงล่ะเนี่ย <laughs> มาดูกันว่าข้างในน่าจะเป็นงาดำแหละอ่านี่ไงโอ้โหเหมือนโอริโอเลย <laughs> ตอนแรกอ่ะสั่งนมสดนึกว่ามันจะเย็นคนจีนเขากินบัวลอยร้อนใช่ไหมเออคนไทยเขากินบัวลอยร้อนนี่หว่าความหวานอ่อนมันจะมาจากงานี่แหละหวานหอมงาดำนี่มันโอริโอชัดๆบัวลอยโอริโองาดำหายไปหมดแล้วแป้งบางอาหารคุณภาพดีแล้วคุณภาพน่าจะโอเคเพราะว่าเขาร้านเขาเป็น à la carte ด้วยนะครับถ้ามากินวันอื่นเหมือนไม่เหมือนยังไงมาพิมพ์แชร์กันไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะส่วนใครที่ดูช่องเรามานานแล้วก็จะรู้ว่าโอกับ Teacher May เนี่ยทำโปรแกรมลดน้ำหนักแล้วก็มีประสบการณ์มาสิบปีแล้วไม่ใช้ยาไม่ใช้สารเคมีเลยทักมาออกแบบโปรแกรมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ที่ ไลน์ ของ Teacher May Melo Mo May M E L O M O M A Y นะครับเข้ามาพูดคุยลองออกแบบโปรแกรมดูก่อนถ้าสมมติว่าการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์สิ่งที่เรามีให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการค่าใช้จ่ายเหมาะสมค่อยตัดสินใจให้ Teacher May ดูแลได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม Channel ลายแทงเอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนหนึ่งทุ่มสิบห้านะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายนะฮะสวัสดีครับ